ทราวิส เคลซี่กับเทย์เลอร์ สวิฟต์คือคู่รักที่สั่นสะเทือนแผ่นดินอเมริกาอย่างแท้จริงนะครับ ตอนนี้เนี่ยคนสหรัฐกรี๊ดกันมากครับ อยากให้ทั้งคู่คบกันนานๆจนแต่งงานกันไปเลยครับสำหรับคนที่ติดตามอเมริกันเกมส์เนี่ยย่อมรู้จักทราวิส เคลซี่เป็นอย่างดีนะครับ เขาคือนักกีฬา NFL ครับที่มีพรสวรรค์สูงมาก เล่นตำแหน่งปีกในหรือว่า tight end นะครับให้กับทีม Kansas City Chiefs เคยคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์มาแล้ว 2 ครั้ง และติดทีมโปรโบว์มาแล้ว 4 สมัยครับทราวิสมีรายได้มหาศาลนะครับปีนี้มีค่าจ้าง 11.25 ล้านดอลลาร์หรือว่า 400 ล้านบาทเขาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาด่างพร้อยนอกสนามเป็นนักกีฬาที่ใครๆก็รักครับชีวิตของทราวิส เคลซี่เนี่ยทุกอย่างก็ดีหมดแต่น่าสนใจครับที่เรื่องของความรักเขาไม่เคยมีข่าวว่าคบหากับใครเลยนะครับจริงๆก็ถือว่าน่าเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าบุคลิกของทราวิสเนี่ยก็ดูดีครับหล่อเหลาสูง 196 เซนแข็งแรงเป็นนักกีฬาแล้วก็รวยด้วยครับน่าจะมีสาวเนี่ยมาติดพันเยอะมาก แต่ว่าเขาก็ไม่ลงเอยกับใครเลย ในรอบ 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทราวิสมีแฟนแค่ 2 คนครับคนแรกชื่อมายาเบนเบอรี่คบกันไม่ถึง 1 ปีก็เลิกส่วนอีกคนชื่อเคลานิโคลครับนางแบบและก็พิธีกรสายกีฬาคบเลิกเลิกกันระหว่างปี 2017 ถึง 2022 แต่ก็เลิกกันแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากที่โสดมา 1 ปีครึ่งนะครับวันที่ 8 กรกฎาคม 2023 ครับทราวิสเข้าไปชมคอนเสิร์ต The Eras Tour ครับของ Taylor Swift ที่จัดขึ้นในสนาม Arrowhead นะครับสนามเหย้าของทีม Kansas City Chiefs ครับโดยเขาเนี่ยยืนดูคอนเสิร์ตอยู่บน box VIP ครับในข้อเท็จจริงเนี่ยก็คือ Travis เนี่ยเขาปลื้ม Taylor มานานแล้วนะครับแล้วก็พยายามจะเข้าไปคุยด้วยครับทั้งก่อนและหลังคอนเสิร์ตแต่ว่าไม่มีโอกาสได้คุยกันครับโดย Travis เนี่ยเขาเล่าในพอดแคสต์ครับที่จัดกับพี่ชายที่ชื่อว่าเจสันครับเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยทำกำไลข้อมือ Friendship Bracelet ครับให้กับเทเลอร์แต่ว่าไม่มีโอกาสได้คุยกันก็เลยไม่ได้มอบกำไลข้อมืออันนั้นให้นะครับทราวิสเนี่ยออกตัวชัดเจนเลยครับว่าเขาเนี่ยชอบเทเลอร์ปลื้มมากๆอยากคุยด้วยอยากรู้จักคือแสดงออกว่าชอบจริงๆไม่มีกักอะไรทั้งสิ้นครับซึ่งเมื่อมีข่าวว่าทราวิสเนี่ยปลื้มเทเลอร์นะครับที่อเมริกาเนี่ยเขาก็เชียร์ทันทีครับคือทุกคนเนี่ยเห็นทราวิสมาตลอด 10 ปีที่เล่นอเมริกันฟุตบอลครับแล้วก็รู้ว่าเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยนะครับใครๆเนี่ยก็อยากให้เทเลอร์สวิฟต์เนี่ยได้เจอคนดีๆแล้วก็เชื่อว่าทราวิสเนี่ยก็คือผู้ชายคนนั้นครับโดยเอรินแอนดรูครับนักข่าวกีฬาของช่อง Fox เนี่ยพูดในรายการพอดแคสต์ว่าเทเลอร์เราไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันก็จริงแต่เชื่อคำแนะนำของฉันหนึ่งอย่างได้ไหมลองไปเดทกับผู้ชายคนนี้ดูสักครั้งทำเพื่ออเมริกาสักครั้งเถอะนะตอนแรกเนี่ยเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยเธอไม่ได้สนใจเคลซี่นะครับแต่เธอก็มีโอกาสได้ฟังพอดแคสต์ตอนที่ทราวิสเนี่ยกล่าวถึงเธอพอดีและเธอก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักมากที่มีคนมาปลื้มแบบนี้ทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจทักไปหาทราวิสก่อนแล้วก็เริ่มต้นคุยกันนะครับหลังจากที่คุยกันสักพักเนี่ยทั้งคู่ก็เลยนัดเจอกันครั้งแรกที่นิวยอร์กครับแล้วก็สานสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆจนมาเปิดตัวจริงๆครับวันที่ 24 กันยายน 2023 ครับในเกม NFL ที่ Kansas City Chiefs เนี่ยเจอกับ Chicago Bears ครับปรากฏว่าเทเลอร์เนี่ยวันนั้นเนี่ยมาเชียร์ทราวิสที่สนาม Arrowhead โดยเธอนั่งอยู่บน box VIP ร่วมกับคุณแม่ดอนน่าเคลซี่นะครับจากนั้นมาเนี่ยเทเลอร์ก็ไปดูทราวิสลงแข่ง NFL หลายครั้งครับปรากฏว่าทุกเกมเนี่ยที่เธออยู่ในสนาม Kansas City เนี่ยจะชนะแทบทุกครั้งจนถูกแฟนๆเนี่ยขนานนามว่าเป็นเทพีแห่งโชคของทีมไปแล้วนะครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับจนถึงวันที่ 14 ตุลาคม 2023 ทั้งสองคนเนี่ยไปร่วมรายการ Saturday Night Live ครับที่นิวยอร์กและช่างภาพเนี่ยได้เห็นพวกเขาจับมือกันเป็นครั้งแรก ซึ่งเมื่อจับมือกันขนาดนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรปิดบังแล้วนะครับทั้งคู่เนี่ยคบหากันเป็นแฟนอยู่แล้วครับวันที่ 10 พฤศจิกายน 2023 ครับเทเลอร์เนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตที่อาร์เจนตินาทราวิสเนี่ยเดินทางไปให้กำลังใจเธอด้วย เราจึงเห็นภาพคลาสสิกครับตอนที่คอนเสิร์ตจบเนี่ยเทเลอร์สวิฟต์ครับวิ่งไปกระโดดจูบทราวิสอยู่ที่ด้านหลังของ stage นะครับเทเลอร์เนี่ยเธอยอมรับว่าเธอเนี่ย happy ครับกับความสัมพันธ์นี้ที่ต่างคนต่างทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับเธอก็ชอบดนตรีทราวิสก็ชอบกีฬาแต่ทั้งคู่ก็คอย support กัน และที่สำคัญเนี่ยเป็นความรักที่สามารถเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนได้เลย ไม่ต้องมาปิดบังซ่อนเร้นอะไรนะครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วมากๆนะครับดูเหมือนครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะชอบกันด้วยครับขณะที่เหล่า Swiftie ครับหรือว่าแฟนๆของเทเลอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็รู้สึกชอบทราวิสนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยครับไม่มีปัญหา toxic อะไร คือการที่ได้เห็นศิลปินที่ตัวเองชอบ ได้เจอคนดีแฟนๆเนี่ยก็พลอยมีความสุขไปอย่างช่วยไม่ได้นะครับสำหรับเรื่องราวความรักของเทเลอร์สวิฟต์กับทราวิสเคลซี่ครับต้องติดตามกันต่อไปว่าความรักของสองคนนี้จะไปได้ไกลถึงไหน จะไปถึงขั้นแต่งงานกันเลยหรือไม่นะครับซึ่งมันก็คงจะดีนะครับถ้าเกิดเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยศิลปินสาวแห่งยุคสมัยกับเคลซี่ครับยอดนักกีฬาผู้เก่งกาจได้รักกันไปเรื่อยๆ จนถึงปลายทางในที่สุดครับ